สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไปสู่กับครูตัวนะครับ ก็จะมาให้อาหารปลาท่านผู้ชม นะครับได้อาหารมากระสอบหนึ่งครับ เป็นอาหารไก่ครับ ไป
แล้วปลาจะตายไหม
พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ ดีมากท่านผู้ชมน้ำใสมากครับ นี่เห็นเห็นตัวอะไรเห็นไหม มาดูครับ มีทุกปลานะครับนี่ ตรงนี้ครับ ท่านผู้ชม
มันกินไม่เป็น
นี่เป็น
เป็นอาหารไก่แต่เป็นเม็ดใหญ่นะมันกินได้อยู่
อืมเป็นเม็ดใหญ่ นะลงไปมันก็ดำไปกินมัน
ให้มันกินอยู่นะ
โอ้ โอ้
เอาเม็ดใหญ่ๆให้มัน
ตัวใหญ่นะครับนี่
เพราะถ้าเอา
อืม
อาหารไก่ให้มันมันจะป่วย
อ่ะหนู
มันจะป่วย
เอารู้ลองเอาวางให้มัน
มันจะป่วย
ไม่ป่วยมันจะยิ่งจากบินได้เลยนะกินอาหารไก่ท่านผู้ชม
ระวังมีปีก
มันจะมีปีกนะ
มันก็มีปีกอยู่แล้วนี่
โอ้ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม
ฝั่งตรงตรงนู้นก็มีนะคะ
ปลานิลนะครับโอ้ ดูตัวตัวนี้ใหญ่มาก
เอาก้อนๆให้มัน
อืม ไอตัวจิ๋วๆมันจะกินได้กินทีหลังเพื่อน อืม
โอ้มันเขียวมันตึง
นี่ท่านผู้ชม โอ้เป็นบึ๊บเป็นบึ๊บเลย พี่นายมาให้อาหารปลาเร็ว
พี่นายมีกับข้าวหรือยัง นี่ปลาเต็มเลยเอาไป
เอาขี้ไก่มาให้มัน
เหรอ
เดี๋ยวดู
<laughs>
เอาเอาอาหารไก่มาให้มัน
เอามาดูฝั่งนี้
พี่นาย พี่นายปลาหมอมาปล่อยตวง
ตัวหนึ่ง
ปลาหมอมันไปจากไหนไปอยู่หลังบ้านตวง
<laughs>
น่าจะแถมาจากฝั่งตำรวจครับ
เออ
เอามันอยู่ฝั่งนี้
โอ้ทางทางนี้ไม่มี
อุ้ยมีปลาดุกด้วย เนี่ย
นี่
พ่อปลาด่าง ปลาด่าง
ตัวใหญ่เลยนะพี่นะ ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกเนี่ย
โอ้ตัวหัวหัวใหญ่มันไม่ค่อยมีอาหารกิน
อุ้ย มันเยอะเกินไปต้องเอาไป
อุ้ยเห็นหน้ามันแล้ว
เนี่ย
เห็นหน้ามัน เห็น
มันแย่งกันกินเลย
เห็นหน้าปลา หน้าปลาเป็นยังไงบอกสิ
หน้าปลาไป ตาเหลืองอะ
พอแล้วพอเดี๋ยวมันน้ำมัน
โอ้เยอะมากเลยท่านผู้ชมนะ
มันมองไม่เห็นตัวปลาหน่อย
เดี๋ยว ต้องช้อนไปปล่อย
เอาไปเลี้ยงตัว
ปลาตะเพียนก็มี แต่เร่งสี
ที่นี่ก็มีปลาหมอด้วยนะคะ
เยอะมากท่านผู้ชม น่าสงสารมันนะ
อันนี้มีปลาหมอหนึ่งตัวนะคะพี่นายเอามาปอก
มันมาเกิดในบ่อ ดูดิมันมันตอดกิน
มัน
สุกเอามือหย่อนลงไปมันจะกินไหม
เดี๋ยววันหลังซื้ออาหารอาหารปลาดุกมาให้มัน
ถ้าเป็นขนมปังอะนะมันน่าจะตอดดีกว่านี้ อันนี้มันอาหารอาหารเม็ดนี่มันมันใหญ่ มันปุ๊บแล้วมันจมเลยเนี่ย
มันกินไม่ทันอะดิ
ไม่จมอ่ะ
กินทันเดี๋ยวมันก็มุดลงไปกินอีก
ขอด้วย
มีสุกชิมดูสิ
ไม่เอานี่มันอาหาร
มันเป็นข้าวโพดปั่นเอามาฝั่งนี้
ไก่
เรียกเหมือนไก่เลย
หลอกด้วย
บ่อนี้ไม่มี บ่อนี้จะเป็นปลาเล็กหรือเปล่าปลาซิวเนี่ย
โรงพยาบาลสนามเรามีปลาด้วยค่ะ
วาสนา
มีปลา มีปูท่านผู้ชม ไปเสร็จเรียบร้อย
มีมีน้ำตกด้วยนะ แต่ไม่มีน้ำ
น้ำน้ำเขาไม่ทำอะไร
พระอภัยมณี
ป้าภัยมานีนั่ง นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งดูน้ำ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับครูตัวกับน้องมีสุขก็ ขอตัวไป เก็บ
ไปดูบ่อนู้น
อุปกรณ์แล้วก็ไปดูบ่อนู้นแล้วก็ตรวจเวรนะครับ วันนี้เป็นเวร แล้วก็จะ
อีกแล้วเหรอ
เวียนทุกวันเลย
มีทุกวันเพราะว่ามีครูอยู่สองคนครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย